สำหรับข้อ ยี่สิบสอง นะคะ ในการขยายหรือหดตัวของแก๊สอุดมคติ ประเภทไดอะตอมิกนะคะ ไดอะตอมิกโมเลกุล โดยไม่ให้ความร้อนเข้าสู่หรือออกจากระบบ แก๊สจะประพฤติตัวตามกฎ พี วี ยกกำลังแกมมา จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ คำถามคือ ปริมาณแกมมามีค่าตัวเลขเป็นเท่าใดที่อุณหภูมิไม่สูงมากนัก เงื่อนไขก็คือ ที่อุณหภูมิไม่สูงมากนัก จึงไม่ต้องคำนึงถึงการสั่นของโมเลกุลนะคะ โอเค ข้อนี้เนี่ย นักเรียนบางคนที่ได้เรียนเนื้อหานี้แล้วเนี่ย ก็อาจจะรู้คำตอบแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าครูจะขออธิบายที่มานะคะ ของคำตอบนั้นนะคะ โดยที่มาของมันเนี่ยก็อธิบายได้ว่า พี วี ยกกำลังแกมมา ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าคงที่นั้นนะคะ สำหรับตัวแกมมาตัวแกมมา นิยามก็คือมาจาก ซี พี ส่วนด้วย ซี วี ซี พี ก็คือ ความจุความร้อนที่ความดันคงที่ อันนี้จะเป็นความจุความร้อนที่ความดันคงที่ ส่วน ซี วี ก็คือ ความจุความร้อน ที่ปริมาตรคงที่ โอเค โดยที่ ซี วี เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า Q ส่วนด้วย เดลต้า T เดลต้า Q ก็คือปริมาณความร้อนที่เปลี่ยนไปส่วนด้วยอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนั่นเอง เดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า U บวก เดลต้า W ก็คือเขียนเป็น P เดลต้า V ก็ได้นะคะ ซึ่งปริมาตรคงที่นะคะ ดังนั้นก็ไม่เกิดงานนะคะ พจน์นี้ก็เป็นศูนย์ไป หารด้วย เดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า U ส่วนด้วย เดลต้า T ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ โอเค ส่วนตัว ซี พี นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า Q ส่วนด้วย เดลต้า T เมื่อความดันคงที่ ก็จะเป็นเดลต้า U บวก P เดลต้า V หารด้วยเดลต้า T ก็จะเท่ากับเดลต้า U ส่วนด้วยเดลต้า T บวกกับ P เดลต้า V ส่วนเดลต้า T อ่าหรือเราจะเขียนว่า ซี พี เท่ากับ ซี วี บวกกับ P เดลต้า V ส่วนเดลต้า T ก็ได้ อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง อ่าสำหรับแก๊สอุดมคตินะคะสำหรับแก๊สอุดมคติ อ่ามันก็จะมีอ่าก็จะมีทั้งการหมุนอ่ามีทั้งการหมุน แล้วก็ โมเลกุลคู่เนี่ยมันก็จะมีทั้งการหมุนแล้วก็การเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนตำแหน่ง ในที่นี้เนื่องจากอุณหภูมิไม่สูงมากนะคะ ดังนั้น ก็ไม่คิดพลังงานจากการสั่น ในที่นี้สำหรับพลังงาน หนึ่ง โมเลกุล หนึ่ง โมเลกุล ก็จะมีค่าเท่ากับเอปซิลอน หาได้จากพลังงาน E ในการเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่ง บวกกับพลังงาน เนื่องจากการหมุน โอเค เอปซิลอนก็จะมีค่าเท่ากับ พลังงานในการเลื่อนตำแหน่งนั้นนะคะ ก็จะมี สาม degree of freedom อ่าก็คือ เราก็จะต้องเอา สาม มาคูณกับ อ่าแต่ละแต่ละแกนเนี่ยจะมีพลังงานสะสมอยู่ หนึ่งส่วนสอง K B T โอเค มี สาม degree of freedom แล้วก็เอาสามมาคูณนะคะ บวกกับพลังงานที่เกิดจากการหมุนนะคะ ก็จะมี สอง degree of freedom นะคะ ก็คือ สอง คูณกับ หนึ่งส่วนสอง K B T ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าส่วนสอง K B T อ่าและสำหรับพลังงาน N โมเลกุลอ่าพลังงาน N โมเลกุล ก็จะมีค่าเท่ากับ U นะคะ ก็เท่ากับ ห้าส่วนสอง N K B T ซี วี ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า U ส่วน เดลต้า T ก็จะหาได้จาก ห้า ส่วนสอง N เค บี เดลต้า T หารด้วย เดลต้า T เดลต้า T ก็ตัดกันไป ก็จะมีค่า ซี วี ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วนสอง N เค บี โอเค อันนี้ให้เป็นสมการที่สาม อ่ะต่อไปนะคะ จากสมการที่สอง จากสมการที่สอง ซี พี เท่ากับ ซี วี บวก P เดลต้า V ส่วน เดลต้า T อ่า และจาก อ่า จาก พี วี เท่ากับ N เค บี ที อ่า เมื่อความดันคงที่นะคะ ก็ P เดลต้า V เท่ากับ N เค บี เดลต้า T อ่า เราลองย้ายข้างสมการนะคะ ก็จะได้ว่า P เดลต้า V ส่วน เดลต้า T เท่ากับ N เค บี อ่า จากนั้นนะคะ ซี พี ก็จะมีค่าเท่ากับ ซี วี ของเราเนี่ยหา หามาได้แล้วนะ ได้ ห้าส่วนสอง N เค บี บวกกับ N เค บี อ่า บวกกับ N เค บี ดังนั้น ซี พี ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนสอง N เค บี อ่า ให้เป็นสมการที่สี่ ดังนั้น ตัวแปรแกมมาเนี่ย ตัวแกมมา ซึ่งมีนิยามว่า ซี พี ส่วนด้วย ซี วี ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนสอง N เค บี หารด้วย ห้าส่วนสอง N เค บี ก็จะได้ตัวเลข เจ็ดส่วนห้า นะคะ สุดท้ายแล้วคำตอบที่ได้ตัวแกมมา ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนห้า อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ เจ็ดส่วนห้า ซึ่งจริงๆแล้วถ้านักเรียนได้เรียนมาเกี่ยวกับ เรื่องนี้มาแล้วนะคะ คำตอบเนี่ยมันตายตัวเนาะสำหรับ ไดอะตอมิกโมเลกุลนะคะ หรือโมเลกุลคู่ ในกรณีที่อุณหภูมิ ไม่สูงมากนัก อ่า ไม่สูงมากนัก อันนี้เนาะคำตอบตายตัวอาจจะโน้ตไว้ก็ได้ โน้ตไว้ ว่าคำตอบตายตัวคำตอบตายตัวสำหรับโมเลกุลคู่โมเลกุลคู่ หรือไดอะตอมิกโมเลกุลที่อุณหภูมิไม่สูงมากนักที่อุณหภูมิไม่สูงมากคำตอบก็จะตัวแกมมาเนี่ยก็จะตายตัวเลยก็คือเจ็ดส่วนห้าแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโจทย์ เปลี่ยนจากโมเลกุลคู่เป็นโมเลกุลเดี่ยวอ่าแล้วก็ถ้าเป็นโมเลกุลเดี่ยวภาษาอังกฤษก็คือ มอนอะตอมิกโมเลกุลถ้าเป็นโมเลกุลเดี่ยวนะคะ ค่าแกมมาเนี่ย แล้วก็ที่อุณหภูมิไม่สูงมากนัก ที่อุณหภูมิไม่สูงไม่สูงมาก ตัวแกมมาจะมีค่าเท่ากับห้าส่วนสามเสมอซึ่งถ้าเราย้อนไปที่คำถามเนาะสำหรับข้อนี้นะคะ เป็นโมเลกุลคู่ ตัวแกมมาก็คือค่าเจ็ดส่วนห้านั่นเองสอดคล้องกับตัวเลือกข้อคอควายนั่นเองนะคะเจ็ดส่วนห้าสำหรับตัวแกมมาของไดอะตอมิกโมเลกุล